I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know.
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถสปอร์ตเปิดประทุนนะคะ <laughs> เรากำลังจะไปที่บ้านช่างจุ๋มนะคะยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เทสลาใช่ไหม นางขับเทสลานะคะ นี่นะคะบ้านของนางนะคะ ทุกคนอยากมาทำผมกับช่างจุ๋มนะคะมาได้เลยนะคะ นางมีบริการรับถึงสถานีรถไฟ เปิดประตูให้นั่งด้วย <laughs> เปิดประตูให้นั่งด้วย อยู่ที่ไหนนะจุ๋ม
อุปแลนด์เวสบี
โอเค
โบโตเนสค่ะ
โอเค
รถสุฮีแวกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้เนาะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันเนี้ย เสียงก็เลยมาก นุชกำลังจะเดินออกจากบ้านนะคะ นุชจะไป ทำสีผมนะคะ นุชมี มีนัดกับช่างทำผมนะคะที่ เป็นคนไทยนะคะ ที่อยู่ที่สวีเดนเหมือนกันเนาะ เมื่อก่อนนะนุชจะทำสีผมเองตลอดนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเก่านะคะของนุช นุชจะทำสีผมเองตลอดนุชไม่เคยเข้าร้านทำผมเลยนะคะ แต่ว่า ครั้งเนี้ยนุชมีความรู้สึกว่านุชอยาก โอ้ยเสียงเลยไม่ดังมาก มา มาหน่อย <laughs> วิ่งออกมาทัก ครั้งเนี้ยนุชมีความรู้สึกว่านุชอยากจะให้ช่างทำให้นะคะ เพราะว่านุชอยากได้สีที่แบบว่า สวยเสมอแล้วก็อยากได้ไฮไลท์อยากให้มันได้แบบ สวยๆเป๊ะๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวประมาณเดือนกรกฎานะคะ นุชวางแผนว่า นุชจะกลับไทยนะคะ ก็อยากจะกลับไปแบบสวยๆ นะคะ เพราะว่านุชไม่ได้กลับไทยมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะ จะเข้าสี่ปีละเดือนกรกฎานี่ก็สี่ปีพอดีนะคะที่ ไม่ได้กลับไทยเนาะ ตอนนี้นุชกำลังเดินนะคะ ไปขึ้นรถบัส เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนนะคะ ไปทำสีผมด้วยกันแล้วก็ไปรู้จักช่างคนไทย ที่ทำผมที่อยู่สวีเดนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นุชก็มาถึงสถานีรถไฟนะคะ นุชจะมารอรถไฟนะคะ รถไฟจะออกอีกประมาณสักสิบสองนาทีนะคะนุชจะเข้าไปที่สต็อกโฮล์มซิตี้นะคะ แล้วก็ จะนั่งรถไฟไปต่ออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ช่างทำผมนะคะ ใจดีมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะเจอกันนะคะ แต่ว่าเราอะรู้จักกันใน Facebook นานหลายปีแล้วนะคะ เขาก็จะขับรถมารับนุชนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกับช่างทำผมพร้อมๆกันกับนุชนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะเจอกันเนาะ เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนไปด้วยกันเลยนะคะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feel
ทุกคนตอนนี้นะคะนุชก็ได้อยู่ที่สต็อกโฮล์มเซ็นทรัลนะคะสต็อกโฮล์มสถานีรถไฟใหญ่ของสต็อกโฮล์มนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถไฟเปลี่ยนเปลี่ยนรถไฟกันค่ะ
Know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies. Tremble.
นี่นะคะนุชก็ไปแวะซื้อกาแฟมานะคะเอสเปรสโซ่เปเป้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเดี๋ยวประมาณอีกสี่นาทีรถไฟจะออกนะคะ
Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
นี่นะคะนุชมาถึงมาเจอช่างบุ๋มแล้วนะคะ นี่
จุ๋มค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ใน Facebook สวยยังไงตัวจริงสวยอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมกันนะคะอุ้ยนุชร้อนมากเลย
ไปกันเลยเนาะ
ที่นี่ทำไมแดดแรงกว่าบ้านฉัน
ใช่ไหม ร้อนได้ไหมเดี๋ยวเปิด
ไปกันเลยค่ะทุกคน ไป
เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ก่อน ใส่เข็มขัดด้วยนะคะ
โอเคลืมค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถสปอร์ตเปิดประทุนนะคะ <laughs> เรากำลังจะไปที่บ้านช่างจุ๋มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมนะคะ ที่บ้านช่างจุ๋มเนาะ จุ๋มเปิด จุ๋มเปิดเอ่อร้านอยู่ที่บ้านนะคะเออสวยและรวยมากนะคะขอบอก
บ้าน ขอบคุณค่ะสาธุ
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
ความไมโครเวฟโอเค
ตอนนี้ช่างกำลังเอาน้ำมาเสิร์ฟนะคะ
อันนี้น้ำเปล่าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูจะถ่าย
เรียบร้อย
เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดู ตรงนี้เป็นที่เขาต่อขนตา
จ้า
เฮ้ย
Hej, ja, det är du som ska filma.
อ๋อ
You- Youtuber.
<laughs> ยูทูบ เคยยอฟฟีมาเดแล้ว
Nej, nej. Ingen, ingen fara.
นี่ไงหัวละ
เอาจุ่มทำเล็บด้วยเหรอ
ไม่ค่ะทำทำทำ ใหม่
Jag håller också på att filma nämligen. Fast bilar.
<laughs> อันนี้นะคะเป็นที่ต่อขนตาเนาะ ถ้าใครจะมาต่อขนตานะคะ ข้างในนั้นก็เป็นที่ทำผมนะคะ นี่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราทำผมไม่เสร็จเราก็เอาหัวคนยัดเข้าไปในถังนั่นปั่นเลยนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างจุ๋มเริ่มทำงานเด้อห้าชั่วโมงใช่ไหมคะช่าง
อ่าห้าถึงหกชั่วโมงค่ะ
โอ้ my god นอนนี่แหละ
ขึ้นขึ้นอยู่กับการไล่สีอ่าฮะโอเค อันนี้ before after ค่ะ
อันนี้ก่อนจะทำสีนะคะ
ก่อนทำสีนางแบบเอ็กมากค่ะ สีผมต้องเปลี่ยนนะคะ
อันนี้เฮ็ดเองตั้งนานเหรอเด้นี่
นางแบบเลือกเป็นบรายาทนะคะ โอเคบรายาทเดี๋ยวจะ mix ไฮไลท์ขึ้นข้างบนให้ โอเค
โอเคนะคะ
ผมนะคะ สไลด์นะคะ
ตอนนี้ช่างกำลังจะสไลด์ผมให้นะคะ เพราะว่าผมไม่เป็นทรงค่ะว่าตัดเองค่ะ
โอ้ยเนาะ
โควิดนะ
โควิดว่าเดี๋ยวไปใส่ติ
อืม ตัดตั้งนานแล้ว
ไม่จริงๆ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเซตเด้อว่าที่เป็นจะได้อ้าว
ดูผมค่ะ
ช่างบอกว่าผมหนามากตัดผมก็เป็นชั่วโมงแล้วเด้อช่างบอกนุดอยู่นี่แหละหกชั่วโมง
ผม
<laughs>
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. Shit, what we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made a plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Like a twist, oh, make a big mess, oh. Like a twist, oh, make a big mess, oh. Like a twist,
ตอนนี้นะคะเราก็จะรอนะคะ รอให้สีไฮไลท์ออกใช่ไหมช่าง
ค่ะ ประมาณสามสิบนาที
รอให้สีไฮไลท์ออกประมาณสามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวที่นี่ช่างก็จะมาลงสีอีกทีนะคะ ดูสวยไหมคะ สวยแล้วเนี่ย <laughs>
ยังสวยไม่เสร็จค่ะ
นี่นะคะ ช่างคนสวยแซ่บของเรานะคะ
ชาร์จแบตสวัสดีค่ะ เดี๋ยวปล่อยผมก่อนนะคะ
<laughs>
ช่างไม่สวย
ถ้าอยากมีคน add Facebook ไปได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเอา Facebook
แอดมาเลยนะคะ
เอา Facebook ลงให้เนาะ
จ้า
เผื่อถ้าใครอยากทำผมจะได้ติดต่อง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ติดต่อช่างจุ๋มคนสวยสุดในสต็อกโฮล์มนะคะ
ขอบคุณในพี่นุชมากค่ะ
ช่างไทยในสวีเดนนะคะ
น่ารักที่สุด
<laughs> ทำขนตาก็ทำเด้อช่างนะ
อันนี้เตียงต่อขนตาค่ะ อันนี้นั่ง
อืม
นั่งอะไรนะ นั่งชิวๆ
ช่างหน้าใสมากเงามาถึงนี่เลยอะ
<laughs> แอปมากเลยวันนี้ <laughs> ช่างไม่ตื่นกล้องเลย
<laughs> จุ๋มอายุเท่าไหร่แล้วคะ เราสัมภาษณ์ช่างก่อนนะคะ
โอ้ยไม่ได้ค่ะ
<laughs> โอ้ยหน้าเด็กจน
ไม่ได้ค่ะอายุไม่ได้ค่ะอายุไม่ได้ค่ะยังเด็กอยู่เลยนะคะ
เออโอเคเอาอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ตอนนี้ช่างล้างสีผมไฮไลท์แล้วนะคะ ทุกคนอยากเห็นบ่ เดี๋ยวให้ช่างเอาให้ดูแน่จักหน่อย
อืมนี่ไงนะ
นี่ช่างกำลังลงสีแล้วนะคะทุกคน
ไล่สีก่อนจ้า
สีจริงแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
ช่าง
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบห้านาที
อืม พอทีนี้ล้างแล้วก็เสร็จเหรอ
จ้ะแล้วก็
อืม
ไดเซ็ตทรง
อุ้ยเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะสวยงามอลังช้างแค่ไหน
จ้า
แต่ว่าเราไว้ใจช่างอยู่แล้วเพราะช่างเก่ง
ค่ะ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase.
ยูทูบ เบอร์มา ต้องดูแลพรีเมียมเลยนะ
โอ้ วี ไอ พี ป่ะ
วี ไอ พี มากเลยอันนี้
ฉันจะไปนั่งตรงไหนแล้วนี่กลับบ้านเลยไหม
ดูกันเลย
<laughs> ทรงผมฉันทำไมมันเปรี้ยวอะไรขนาดนี้
มาก จะไปนั่งตรงไหนใช่ไหมดูดิโอ้
Oh,
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
ยต้องโชว์สีผมหน่อย
you should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never till the
ทุกคนตอนนี้นุชก็ทำสีผมเสร็จแล้วนะคะโอ้ย เข้ามาในนี่สิ ไฟมันสีขาวเนาะทำไมดูขาว
So I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better, no. In the after morning.
ค่ะสีผมเสร็จแล้วนะคะ
ช่างจุ่มนะคะ คนไทยในสวีเดนนะคะ ช่างไทยในสวีเดนนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ ถ้าใครอยากจะมาทำสีผมเดี๋ยวนุชจะทิ้ง Facebook ของจุ๋มไว้นะคะ
คืออันนี้ตัดฟาร่าค่ะงานละเอียดมาก คือ คือแบบ
ช่างจุ๋มบอกเลยใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ผมหนา
คุณนุชแบบว่า
นุชผมหนามาก
หน้าเปลี่ยนมาก ผมสวยมากแล้วแบบ ไล่สีกันค่ะ ตามปกค่ะนุชชอบสีนี้
ผมหนามาก
ผมหนามากค่ะตุ๊กตาล้ม
เดี๋ยวเราหันให้ดูข้างหน้านะคะ โอ๊ยจำกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวบอกโอ๊ยจำไม่ได้เลยนุช
สวยมาก มาดู
นี่นะคะทุกคนสวยไหมคะ
เลิศที่สุด
เหมือนผู้หญิงไงจะเป็นผู้หญิงแอฟริกาแล้วเนี่ย
สวยค่ะ
เลือกชุดมาได้ถูกได้วันนี้นะสีน้ำตาล
ดูดิคะ ดูก้นค่ะ
บอกเบื่อแล้วค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
มาเลยจ้ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ช่างจุ๋มกำลังจะไปส่งนุชนะ เอ่อเป็นช่างที่สวยและรวยมากเลยนะคะ นางขับอ่าเทสลาใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นางขับเทสลานะคะ นี่นะคะบ้านของนางนะคะ ทุกคน เด้อนี่ถ้าใครอยู่สวีเดนอยู่สต็อกโฮล์มเด้ออยากมาทำผมกับช่างจุ๋มนะคะมาได้เลยนะคะ นางมีบริการรับถึงสถานีรถไฟ เปิดประตูให้นางด้วย <laughs> เปิดประตูให้นางด้วย อยู่ที่ไหนนะจุ๋มบะ
อ่าอุปแลนด์เวสบี
โอเค
โบโตเนสค่ะเอ่อโรสฮีแวกน
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้เนาะ ดูนะคะ ช่าง ดูความไฮโซของช่างเด้อ
ค่ะเชิญค่ะ
ดู นี่ทำผมเสร็จแล้วนางเอารถไปส่งด้วยนะคะ ทุกคน แล้วนางก็จะไปส่งเราที่สถานีรถไฟด้วยนะคะโอ้โหแบบ
เราก็จะเต้นอะไรนะฮิปฮอป
วี ไอ พี Service มาก ๆ เลยนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวนะ
ไป แดนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดู อันนี้เป็นชื่อมิเชล อันนี้จะเป็นชื่อปวีนา
อืม
มาดูการเลื่อนตรงนี้
อ๋อเขาจะมีไอ้นี่ของเขา ใครฟังเพลงแบบไหนนี่นะคะช่างจุ๋มนะคะ ก็มาส่งนุชถึงสถานีรถไฟแล้วเนาะ มารับมาส่งบริการอย่างดีเลย วี ไอ พี มากนะคะ <laughs> ได้ทำผมสวยๆแล้วยังมีคนมารับมาส่งเองนะคะ
สะบัดบ๊อบค่ะ
สวยมาก แต่ว่าตอนเนี้ยแดดมันเอ่อมันมืดไงมันเลยไม่ค่อยเห็นเนาะ
มันมืดแล้ว
เดี๋ยววันหลังนะคะนุชจะถ่ายวิดีโอ ลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนวันที่มีแดดนะคะ เดี๋ยวนุชจะต้องลง ลาช่างจุ๋มแล้วนะคะ ไปขึ้นรถไฟนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำสวยให้นะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ น่ารัก
เดี๋ยวนุชจะทิ้ง Facebook ไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากจะทำสีผมเนาะ ก็ติดต่อช่างจุ๋มได้นะคะ
จ้ะ
โอเค see you
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน